วันนี้น้องสุดาจะพาไปทำอะไร
แคมปิ้ง
ไปแคมปิ้ง โอ้โห ฝนจะตกแน่กางเต็นท์ทันหรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วนะครับ สวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยองนะครับ ตรงนี้นี่ พอเราขับรถมาก็จะมีป้ายนะครับให้ติดต่อสอบถาม ตรงสำนักงานนะครับนี่จุดพายเรือห้องน้ำตรงนี้ มีเครื่องบินด้วย จุดนี้นะครับ ติดต่อสอบถาม แล้วก็ลงทะเบียน นี่สำนักงานอาคารตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปกางเต็นท์นะครับ บรรยากาศร่มรื่นครับวันนี้ฝนจะตก ฝนจะตก
หนูลงได้แล้ว
ยังไม่ถึงเลย รอไปก่อน วันนี้น้องสุดาจะพาไปทำอะไร
แคมปิ้ง
ไปแคมปิ้ง โอ้โห ฝนจะตกแน่กางเต็นท์ทันหรือเปล่าไม่รู้
กระเป๊ะไปสิ
ถ้ากางเต็นท์ไม่ทันได้เปียกแน่เลย เอาเสื้อกันฝนมาไหม เสื้อกันฝนไม่ได้เอามา
ไม่รู้อ่ะ แต่มีช่วยฟูชี
นี่เสื้อชูชีพอยู่ นี่ตรงนี้พายเรือได้ไหม น่าจะพายเรือไม่ได้นู่นพายเรือตรงๆไปนู่น
ถ้าหนูได้เรือมาด้วย
เมื่อกี้เครื่องบิน ไม่ใช่เรือเมื่อกี้เครื่องบิน
เอ้า ทำไมมันเสียงดังจังล่ะ
ใช่ไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อนะ ขึ้นรถ ตรงนี้ก็กางไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้มันแฉะ
อ๋อที่ว่ากางใกล้สำนักงานคือตรงนี้ใช่ไหม
อ่าใช่มันแฉะเห็นไหมนะเห็นไหม
อดจักรยานเหรอ
ใช่อดปั่นจักรยานเลย
เดี๋ยวเราไปดูที่กลางอีกที่หนึ่งเนาะ
เตรียมอะไรมาเหรอ
ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยจักรยานเราก็เช่าเขาแต่ว่าเขาให้เอามาได้นะ
เตรียมจักรยานมาเหรอ
ไกลเยอะมั้ยเขาให้เช่าได้จักรยาน
อุ้ยไก่กุ๊กกุ๊กใช่ไหมไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊ก
หนูเห็นตั้งนานแล้ว
ไก่ย่างห้าดาว
โอ้โห
ใช่ไก่ยาคาดาว
เลี้ยวไปไกลไหม
ไม่น่าจะไกลหรอก ป้าก็ไม่รู้
ป้าไม่รู้
เจ้าหน้าที่พักเที่ยงไงตอนนี้มันเวลาเที่ยงเรามาเที่ยงพอดี
อ๋อ ไงพายเรือตรงไปนู่นพายเรือปั่นจักรยานก็ขี่ตรงไปเลย
เราไปตามป้ายแล้วกัน
เราก็ลองขี่วนตามป้าย
ไปตามป้ายเหรอ
แลนด์มาร์คแห่งใหม่นะคะพื้นที่ทุ่งน้ำริมสำนั
แต่ถ้าผิดเปล่าล่ะ แต่จะไปผีเปล่าห้ามไปตามป้ายอ่ะ
เขากางกันตรงไหนนะคะ คือ
ไม่รู้เราตามไป ชิโมโนสระ
นี่ไงเขาก็มากัน
นี่แหละเขากลางตรงนี้นะ
โอ๊ยเจ็บ
ลงไปถามดูสิ
ทำไมเยอะแยะจัง
อุ้ยทำไมรถมันเยอะแยะเขามาเที่ยวกินข้าวเหรอหรือยังไง
เขาอาจจะมา
เนี่ยอันนี้น่าจะแคมปิ้งกับมั้งผู้ชายผู้หญิงคู่หนึ่ง
ใช่เขาอาจจะมาเที่ยว
นี่เรามาถึง
แคมปิ้ง
ผมสอบถามหน่อยครับ
ครับ
จุดที่เขามากางเต็นท์กันคือมุมไหนครับ
จุดนู้นค่ะ
จุดนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าพื้นที่มันจะชื้นแฉะหน่อยนะ
พื้นมันเปียกอยู่ครับ
อ๋อค่ะได้ค่ะ
ครับผม
ลงทะเบียนหรือยังคะ
ลงทะเบียนมาข้างหน้า
อ๋อโอเคค่ะด้านนู้นได้เลย
พอดีเขาชี้มาเนี่ยผมก็เลย
ใช่ค่ะไปดูได้เลยนะคะว่าจะจุดไหน
ครับผม
ทำไมต้องกลับ
อันนี้นี่มา โอ้เต็นท์เราจะโดนสีชมพู
โดดเด่นเห็นมาแต่ไกล Lady Pink
ใช่
โซดาเห็นเต็นท์เราไหมคะ
เฮ
สีชมพูใช่ไหม
้ ใช่
ไหนไหน
จริงนะ
ว้าวสนุกไหม ตื่นเต้นป่ะ
สนุก ตื่นเต้น
โอ้ extreme นะคะวันนี้เอ้ย
แต่ไม่รู้ว่าเจอเราอยู่ไหน
ตื่นเต้นอยู่แต่ว่าพ่อนี่เหนื่อยเลย
แต่จะรู้
ถามพ่อที่เหนื่อยไหม
นไปนู่นเต็นท์เราอยู่นู่นสีชมพูนู่น
เหนื่อยแล้วก็เหนื่อย
หมุนไปหาเต็นท์ดูดิ
เออ
โน่นที่กางเต็นท์เราสีชมพู เราไม่ไหวแล้วร้อนหน้าหมดแล้ว
อือฮึ
เดี๋ยวไม่เข้าไปสลับ ไหน
อย่างนี้ไปพร้อมเขาน่าจะสนุก
ไม่สนุกเลยไม่ทันเขา
แล้วก็ต้องมารอเราเหรอ
แม่
อ๋อ
ถ้าเราไปพบเขามาก็น่าจะดีนะ
ดียังไงอะลูก
แต่ว่าเราสามารถไปทาถูกกับเขาได้
อ๋อไปทางถูกกับเขาได้ใช่ไหม
แล้วต้องขึ้นตรงไหน
ใช่แต่เราอะต้องไปเองทางนี้
ขึ้นตรงไม้ไผ่ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีไปเอง
มันไม่ใช่ช่วงเวลานักท่องเที่ยวเขาเลยไม่มารอ
ร้อนเลย
ใช่ไม่น่าไปพายเรือ
ได้เหงื่อ ขนาดไม่ได้ออกแรงนะเนี่ย ถ้าออกแรงเองนี่ ตายแน่ๆ นู้นคือจุดแคมปิ้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้พายเรือเนาะตรงนี้พายเรือ
ใช่
ตรงนู้นแคมปิ้ง โอเคไหม โอ้ยร้อนเลยว่ะ
อุ๊ย
ชิมกินเลยชิมทั้งอันไง
ไม่อีเชียซี
หั่นให้ลูกเดี๋ยว
ไม่สิทำแบบนี้
แล้วก็ตอนพ่อเคลียร์กีแบบไหน กีแบบนี้เหรอ
แล้วแบบนี้
ตอนพ่อถ่ายคลิปพ่อเคลียร์อย่างนี้เหรอ
นี่กินอย่างนี้
อะ
เขตมันเป็นสนาม สนามยิงปืนไม่ใช่ปุ ไม่เด็กเขา
รู้ได้ไง
ยังไงพี่เขาบอกเงียบลูก
อ๋อ
ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก โอ้ยมาเดินขึ้นเขาก็ เขาได้ชูไปแล้วนะ อันนี้น้ำซุปอะไร
แล้วมั่งใช่ไหม
ค่อยเปลี่ยนสูตรมันน้ำซุปดำน้ำซุปชาบูดำ ก้อนคนอ เขาไปซื้อแบบไหนอ่ะ
อย่าเพิ่งดูพ่อแม่ยังไม่ดู เอาอะไรอีกไหม
คนน่าจะทำเป็นอิ่มแล้วทีนี้เดี๋ยวต้อง
อร่อยไหม
อุ้ย
ทำไงแบบนี้พ่อแม่ได้แว่นตาแล้ว
เอาหมูไหม มีหมูด้วยนะ
ได้
ยังไง กินหมูกระทะกับพ่อกับแม่
เอาไหมหมูเอาให้ นี่ไงหมูห่อไส้กรอกเลย
อืม อุ้ยอย่ายิงสิ เข้า อืม
มีประสบการณ์มัน ไม่มีอะไรเลย